สวัสดีครับผม วันนี้ก็ ผัดฟักทองนะฮะ มีลูกคนหนึ่งเขาไม่กินไข่ ก็เลยใส่ทีหลังเอานะฮะ หมายความว่าถ้ามันใกล้จะสุกเราก็เอาออก สักนิดหนึ่ง แล้วก็ค่อยใส่ไข่นะฮะ ก็คงทำได้แค่นี้แหละ ใส่น้ำไปหน่อยแล้วก็ต้องรอให้มันสุกเนาะไม่รู้หั่นชิ้นใหญ่หรือเปล่า ไม่ค่อยได้ทำนะครับผม นะฮะ โอเคนะมากินด้วยกันนะครับผม สักพักหนึ่งก็คงสุกสุกก็เอาออกแล้วก็หลังจากนั้นก็เอาไข่ใส่นะ น่าจะ work อยู่ นะครับ สหรัฐอเมริกานะครับผมรัฐมินนิโซตา ก็วันนี้ทำกับข้าว ก็ทำเรื่อยๆนะครับอนาคตจะให้เห็นตัวเห็นตนอยู่ นะครับผม ใส่ชุด ทำอาหารดีๆบ้างนะฮะจะได้คึกคักหน่อย โอเคนะครับผมบ๊ายบาย